ไก่หน่อไม้นะครับ อร่อยมากเลย หรือว่าจะไปผัดเฉพาะเขานี่ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนแล้วกัน อื้อหือ งามๆทั้งนั้นเลยอะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูดอกผลจากธรรมชาตินะครับ เมื่อเราปลูกป่าขึ้นมา เมื่อป่าเริ่มอุดมสมบูรณ์นะครับ มันก็จะมีทรัพยากรต่างๆนะครับ เกิดขึ้นในป่าของเรามากมายนะครับ สามารถเก็บทรัพยากรเหล่านั้นนะครับ แปลเปลี่ยนไปเป็นอาหารได้นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวพามาดูนี่ ก็อยู่กับภารกิจปลูกต้นไม้นะครับ วันนี้เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับ ตกแรงเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่มีแดดเลยแหละ เวลาก็จวนจะเที่ยงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปลอยๆเนาะ ฝนก็ตกปลอยๆนะครับ ก็ถือว่าอากาศดีแล้วก็เหมาะสมที่จะปลูกต้นไม้นะครับ วันนี้ แต่ว่าไม่ใช่เหมาะสมที่สุดนะครับ เขาบอกว่าเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะปลูกต้นไม้เนี่ยน่าจะเป็นสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ลองลงมาแล้วกัน แต่ก็ยังไม่สายเกินไปนะครับ เวลาลองลงมาที่ดีที่สุดเนาะ ที่เขาว่าก็คือวันนี้แหละ ปลูกวันนี้ ก็ไม้หลากหลายชนิดนะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นในสวนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ อุปกรณ์สำหรับเก็บนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาเดินไปดู ดูสภาพป่านะครับ โซนนี้ก็ตายไปหลายต้นนะครับ ตายแล้งเมื่อปี ปีก่อนนี้นะครับ ก็เสริมๆเข้าไปประมาณ สิบยี่สิบ ต้นนะครับ อ้าว เดี๋ยวพามาดูครับ เป็นเห็ดชนิดหนึ่งนะครับ เห็ดหูหนูนะครับ อื้อหือ เยอะมาก มันเกิดกับไม้สแกนานะครับ ไม้สแกนาท่อนนี้มันหักลงมาจากต้นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกระบวนการทางธรรมชาตินะครับ มันมีโพรงมีกิ่งผุมันก็เมื่อฝนตกลมลมแรงเนาะ มันก็โค่นล้มลงมาก็ธรรมดา ผมก็ปล่อยไปเลยนะครับ ไม่ได้มาเก็บไม่ได้อะไรหรอก แต่ว่าวันหนึ่งก็คงจะตัดไปทำฟืนทำอะไรอยู่ เราปล่อยทิ้งไว้ตามธรรมชาติอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีพวกนี้แหละ เห็ดนะครับมาเกิด เมื่อความชื้นเป็นใจอุณหภูมิสัมผัสเป็นใจเนาะ ฝนตกมาเห็ดพวกนี้ก็ค่อยๆเติบโตมานะครับ ไม่ใช่ว่าปุบปับแล้วเกิดเป็นเห็ดวันสองวันเหมือนเห็ดตระกูลเอ็กโตไมโครไลซาแบบที่เกิดเกิดกับรากต้นไม้นะครับ พวกนี้ค่อยๆโตขึ้นมานะครับ ใช้ระยะเวลาเหมือนกัน อื้อหือ ดูดิ แกงใส่หน่อไม้นะครับ อร่อยมากเลย หรือว่าจะไปผัดเฉพาะเขานี่ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนแล้วกัน อื้อหือ งามๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อื้อหือ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ได้เยอะนะครับ ดูเทียบกับอุ้งมือผมนะครับ กับ โอ้โห กระทงที่ใส่เนี่ย เยอะเลยนะครับ นี่คือเก็บเฉพาะดอกที่มันใหญ่ๆแล้วนะครับ ดอกเล็กๆอย่างนี้ อ่า ขนาดเท่าประมาณปลายนิ้วนะครับ เราก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เนี่ยเต็มเลย ปล่อยไว้ก่อน น่าจะอีกสัก สี่ห้าวันนะครับ เดี๋ยวเขาจะเติบโตขึ้นมาอีก อุ้ย ล่วงล่วง เดี๋ยว อุ้ยอุ้ย หกไปเรื่อยเลย อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ ก็ย้ายมุมมานั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวอธิบายกันอีกสักนิดหน่อยแล้วกันเนาะ ก่อนที่ผมจะไปทำภารกิจปลูกต้นไม้ต่อนะครับ ก็เห็ดหูหนูเนาะ ก็ถือว่าเป็นดอกผลจากธรรมชาตินะครับ ไม้บางอย่างมันหักลงมันผุพังลงนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปแทรกแซงกระบวนการทางธรรมชาติสักเท่าไหร่นะครับ บางทีก็ไม่ได้ไปเก็บมาทำฟงทำฟืนหรอก ปล่อยมันผุย่อยสลายไปนะครับ โอกาสเหมาะสมกับไม้บางชนิดนะครับ เขาก็จะเกิดเห็ดพวกนี้ขึ้นมานะครับ อย่างต้น ต้นแคอย่างนี้แคบ้านนะครับ ก็เกิดชอบเกิดเห็ดพวกนี้เหมือนกันนะครับ บางชนิดนะครับ พวกไม้มะม่วงหรือว่าไม้เต็งไม้รังเนี่ย ก็จะเกิดพวกเห็ดขอนขาวพวกอะไรได้นะครับ เห็ดกระด้างอะไรพวกอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นกอไผ่ที่เป็นกอไร่นะครับ อ่า อย่าง อย่างโน้น ตรงกลางเฟรมเลยนะครับ กอไร่เนาะ อย่างนั้นก็จะเกิดเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะครับ พวกเห็ดไร่นะครับ ถ้ากอเขาตายนะครับ ไม้ไผ่ผุๆนะครับ ก็มากมายหลากหลายชนิดนะครับ ก็ถือว่าเป็นทรัพยากรที่ธรรมชาติมอบให้เราเนาะ ก็เก็บมาทำอาหารได้ มาปรุงเป็นอาหารได้นะครับ ก็ถือว่าการปลูกต้นไม้สร้างสวนป่านะครับ ใช่ว่าเราจะได้แค่ต้นไม้แล้วก็จะรอตัดต้นไม้ขายเหมือนอย่างที่คนส่วนใหญ่คิดกันนะครับ ระหว่างที่ต้นไม้มันเติบโตไปนะครับ มันมีพืชพันธุ์ธัญญาหารมากมายหลายชนิดนะครับ ที่เราสามารถปลูกร่วมสวนป่าไปได้ แล้วก็มีสัตว์หลากหลายอย่างนะครับ ที่เลี้ยงร่วมสวนป่าได้ แล้วก็จะมีทรัพยากรต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นในสวนเนาะ ที่สามารถนี่แหละ เก็บมาทำอาหาร เก็บแปลเปลี่ยนเป็นสิ่งต่างๆได้มากมายนะครับ เอาคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ พามาดูเห็ดหูหนูนะครับ เดี๋ยวผมก็คงต้องไปปลูกต้นไม้ต่อสักนิดหน่อยนะครับ อีกสักสี่ห้าต้นแล้วกัน จวนจะเที่ยงแล้วนะครับตอนนี้